โอ้ยลาไม่หมด
เอาละ อย่าขยับสิเอ้ยทำไมแกนี่เดี๋ยวก็มาแล้ว
นั่นมันดวง
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อนี่มันบ้าอะไร
หลวงพ่อสวดหลวงพ่อสวด
หลวงพ่อเขาเป็นอะไรน่ะ
วิญญาณเขาไม่สงบนะหลวงพ่อสวดได้ทีสิ
อย่ามันขึ้นมาน่ะเอาลงไปอ่ะพูดเลยหลวงพ่อ
กำลังมีเคราะห์จะบอกให้ จงเป็นปุ๋ยในดินเพื่อเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกจะบอกให้
สวดเลยสวดเลย
ผมบินศพมาเลยนะ
เราต้องมาร่วมกันสวด
สวดยังไงดีอ่ะ
สวดอะไรสวดเฮียพูดพ่อผู้เป็นแม่พ่อผู้เป็นพ่อ
โอ้งั้นก็เอาเป็นว่าขอให้พระเจ้าของเรารับศพ ดวงนี้ ไอสัตว์เอ้ยหลุดไปไม่ได้
เปิดไปอาเมนตีอาเมนตีอาเมนหาอะไรแล้วจบด้วยอาเมน
นาซาเลส ไม้กางเขนโปรดได้รักษาความคิดสมาธิในการทำงานนี่นุ่งเยอะ
อาเมน
อาเมน
วงแตกไอ้เหี้ย
คำสาปมันแรงมากเลยโอ้
ปีแกหัวเราะอะไรของแก
คำสาปมันรุนแรงมาก
ต้องอาเมนจนกว่าคำสาปมันจะหมด
เราต้อง
เรามาร่วมวงกันอีกรอบกันดีกว่าจนกว่าพิธีเราจะเสร็จนะอาเมน ไอสัตว์
โอ้ย
มันยังไม่ตายคำสาปมันยังอยู่
อยู่มันยังนิ่ง
มันยังไม่สิ้นสุดกันแล้วอาเมน
เราต้องทำให้
เอาว่านะที่นี่มันจะอันตรายเกินไปที่จะขาดจะอยู่แล้วแหละ
เอาละ เอ้ยมันโดนเผาแล้วมันเผาแล้ว
โอ้กลิ่นนั้นมันช่างหอมหวนชวนน้ำลายผมจริงเลยโอ้ย
โอ้เฮ้ยอะไรอะคำสาป
โลกกลับมาสดใส
โอ้โอ้
ภาพอากาศกลับมาฟื้นฟู
เมื่อกี้เป็นกันสุริยุปราคา
อยากจะเป็นเหมือนเดิมไม่นะเฮ้ยแกเป็นอะไร
เจอรี่ท่านเป็นอะไร
เจอรี่
เจอรี่โดนคำสาป
โดนคำสาปเจอรี่เจอรี่โดนคำสาปใจเวร
คำสาปทั้งหมดเข้าไปในตัวเจอรี่แล้ว
อ๋อ
จงตื่นขึ้นมาใหม่ทารกน้อยแห่งทายาทอสูร
เจ้าเป็นอิสระแล้ว
ต้องขอขอบคุณหลวงพ่อเจอรี่
โอ้อาเมนท่านศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน
เฮ้ยอย่าพูดอาเมน
โอ้โห
เจ้าอย่าพูดคำนั้นสิ
ฟ้าดีจริงๆเลย
อาเมนไม่ได้ใช่ไหม
แถวนี้คำสาปมันยังคุกรุ่นอยู่นะ
เราหยุดไล่คาถากันดีกว่านะเดี๋ยวมันจะตายกัน
ฉัน ทำอะไรลงไปไม่รู้
เอาละไอ้หนูแกแค่โดนสิงด้วย พลังวิญญาณชั่วร้าย ตอนนี้หลวงพ่อเจอรี่ได้ช่วยชีวิตนายด้วยบทกลอนบทกวีอาเมนที่ดี
เจอรี่สิไม่ใช่จิมมี่
โอ้เจอ
ฉันมีสองชื่อนะจะบอกให้
โอ้ ชื่ออะไร
โอ้ชื่ออะไรฉันชื่อจิม
จิมมี่
แต่ในฐานะหมอฉันเป็นเจอรี่
เจอ
โอ้ย อย่าพูดเจอรี่
ตาย
โอ้ยตายเลย
ไอ้คำนั้นก็เป็นคำต้องห้ามแล้วชื่อแกนะ
ฉันว่าเป็นเชื่อของคนมากเลยนะ
โอ้ย
เกี่ยว
ตายสิหยุดพูดดีกว่านะ
ช่างเป็นชื่ออัปมงคลยิ่งนัก
เมืองนี้มันต้องสามีทั้งพายุทั้งอะไรก็ไม่รู้นะอะไรดำนะมันต้องมีพายุเบื้องหลังแฮปปี้แน่ๆเลย
เอาแหละ
โอ้ยอย่าพูด
อย่าพูดชื่อแฮปปี้อย่าพูดชื่อแฮปปี้อาถรรพ์
เอาละจะมาไม่ต้องพูดอะไรกันทั้งนั้นแล้ว
ไม่ต้องพูดหาอะไรกันแล้ว
วิธีก่อนอันตรายไป
พูดอะไรก็ไม่ได้
ออกไปจากโบสถ์กัน
ดีๆเอามงคลให้ตายด้วย
โอ้
เอาละ
นี่ผมว่า อะไรไม่จบ ทำอะไรเจอรี่ เกิดป่าอะไรขึ้นนะฮะอโป อันนี้ไม่น่าจะใช่เกี่ยวกับพระเจ้านะอันนี้น่าจะไฟฟ้าลัดวงจรอ่ะ
ใช่ใช่เขาเพิ่งเอาสายไฟเข้ามาใหม่นะมันเป็นเทคมันก็อารมณ์อะไรนะเขาเทคโนโลยีใหม่นะสายฟ้านะ เขารู้จักไหมไฟฟ้านะไฟฟ้า
ให้ทุกคน
เราจะได้ไม่ต้องไปจุดเทียนกันทุกที่ไง
ไอ้จำไว้นะว่าที่นี่ร้านตรงนี้มันเอาไฟ
เฮ้ยอะไร
อะไรไปเลยไปเลย โอ้ย มีคนตายมีคนตายอ่ะ
ใครยิงค่ะ
มีใครเป็นอะไรไหมเฮ้ยมีอยู่
เหี้ยมีคนเจ็บมีคนแตกไอ้เหี้ย
เอาละไม่มีใครเป็นไรใช่ไหมโอเค
นี่แหละนอน
เราอยู่คบกันก็ดีแล้ว อ้าวนี่มาจากไหนเนี่ย
ข้าโดนยิงอ่ะ
ไอ้ตายสิทีหลังจะบุกเดียวสิ
ข้าโดนนัดเดียวเลยนะ
นักล่าฆ่าหัวไอ้พวกนี้คือ bounty hunter เฮ้ยอะไร
เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ย
เอามาอะไร
โอ้นั่นหลวงพ่อเราหลวงพ่อเจอรี่
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้ตายเอาหัวเขาทำไมป่าเอ้ย
เหตุการณ์ยังไม่สงบสินะ โอ้ยเขาเป็นมนุษย์แล้วเอาเขาขึ้นมารักษาเขา
อย่าไปยิงเขาสิ ลุกขึ้นมาอโป
โอ้ย ใครยิงฉันให้ตายสิยิงฉันที่น่ะไม่ได้ทำอะไร
โอ้ยอ๋อขนาดที่นี่เขาใช้กระสุนหัวหน้ากันนะเฮ้ยระวังระวังเจอรี่มัน
โอ้ยตาย
หยุดเลยหยุดเลย แกใช่ไหมเป็นคนที่เอาพวกโจรป่าพวกนั้นมา
โอ้ยตายสิจะมาเอาหากันอย่างนี้ไม่ได้
ผู้เดียวที่มีอิทธิฤทธิ์ช่วยพวกเราได้ก็คือผู้เดียวที่สามารถเรียกโจรป่าได้ยกมือ
เอาละไงเร็วๆกัน
ช่วยด้วย ยิงกูตายทำไมเนี่ย
เอาเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมหลุดแมปวะ
ท่านเจ้าเมือง ไอ้มาเปิดไฟไหม
ฉันว่าอยู่ไปเขาก็รกโรคอะ
โอ้ย
โอ้ยโลกโลกเลยเหรอ
โอ้
ทำอะไรไม่ได้
ใช่มันถึงเวลาของเขาแล้วใช่ไหมล่ะ
ดีน่ะ
นี่ไงเราหลุมนี้เลยหลุมนี้มี
เฮ้ยแต่หลุมนี้มีคนจองไว้แล้วไม่ใช่เหรอต้องเป็นหลุมต้องหลุมนี้นะหลุมนี้นะ
เลยอะ
ไปเรียกหลวงพ่อเจอรี่มาสวดหน่อยสิ แล้วแกจะเป็นคนสวดรับ
เมื่อกี้น่ะหลวงพ่อเจอรี่เหรอเป็นคนฆ่าเขา
อ๋อแสดงว่าหลวงพ่อเจอรี่ล่วงรู้ไว้นี่มาทำเรื่องชั่วๆไว้
คนชั่วไม่ต้องสวดให้เจอ
เอาละอเล็กแกสวดอาเมนสิ
อย่างน้อยก็ก่อนจากไปฉันก็ขออาเมนกันนะ
อาเมน
อาเมน โอ้ศักดิ์สิทธิ์โอ้ย โอ้ยตายเถอะ หนักเกินไปออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ทุกคน ต้องลงไปหลังโบสถ์โอ้ หนีไป หนีไปเดี๋ยวนี้ โอ้ ความมืดมาถึงเมืองแล้วหนีไปเจอรี่หนีเร็วหนีเร็วโอ้ย อะไรเอ้ยบ้าอะไร เฮ้ยเอา เอ้ยมันอะไรเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมเด้งมาอยู่ตรงนี้
มันดำ ทำอะไรเจอรี่
ไอ้ตายสิทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
อะไรวะเนี่ยอะไรดำๆเนี่ย
มันเริ่มแล้วมันเริ่มเลื่อนผิดปกติแล้ว
ไอ้กล่องดำนี่คืออะไรเนี่ย
ไอ้กูเสกไอ้อะไรวะเกวียน แม่งคือเหี้ยอะไรวะนั่น
ไอ้นี่มันจุด warp เหรอ ลองโดดไปดิ ลองโดดไปดิมันเป็นจุด warp นะเว้ยเนี่ย
เอ็มลองเข้ามาดิเหี้ยกูมาโผล่ไอ้อาโปอยู่บนภูเขาสองคนนี่ ใช่ไหม
กระโดดเข้าไปโดดเข้าไปจุด warp จุด warp เลยนะ warp
ใช่เหรอวะมัน
เออ warp กันแล้ว
ตูมิติ
ไอ้เหี้ยประตูมิติ โอ้มันคือประตูมิตินะให้ตายเธอมันมาจากไหนน่ะ
โอ้
โอ้โห แก่ก็มาด้วยเมื่อกี้นี้ฉันเห็น
ไอ้เชี่ยมันโผล่ไหนวะเนี่ย
อาเมน
แล้วเราจะกลับกันยังไง
คือเด็กกระโดดได้
มีคนแปลกไปอ่ะ
โอ้ยเรามาที่ไหน
กิ้งกิ้งกิ้ง ไอแตกวะ
โอ้ยตายเถอะ วาเลนไทน์ใครตายวะ
เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย ใครรู้ไหม ไปเขาเร็ว
ไปนะท่าน อ้าว
ตายสิทำไมเราไม่ โผล่ที่นี่
นั่นน่ะสิเราต้องหาทางกลับเมืองแล้วนะ
ในหมดเกวียน
อะไรอะไรแกมันมาแกมันต้องเป็นหัวแล้วโอ้ยจับมัน มันจะมาล้างแค้นไอ้แกมันจะมาล้างแค้นกับจับมันนี่นะ เฮ้ย เออ เป็นผู้ใช้มนต์ดำอีกคนนึงแล้วโอ้ย เป็นผู้ใช้มนต์ดำ คน รีบไปก่อนเรื่องอโปที่นี่มันอันตรายอ่ะมันมาแล้วนะมันแข็งนะ ไม่ใช่เวทมนต์ โอ้ เราอยู่ที่ไหนอ่ะเปลี่ยนสภาพอากาศนี่เปลี่ยนสภาพอากาศนี่ตา
เปลี่ยนอะไรวะอันไหน
เป็น thunder เลยก็ได้โอ้โห โอ้เราต้องรีบไปแล้วก่อนที่จะเลวร้ายกว่านี้ ใช่แล้วเราต้องรีบถึงวาเลนไทน์ก่อนเพราะที่นี่อันตรายมาก
แกขึ้นมาผิดตัวแล้วไอ้หนู
อ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ นี่แล้ว เรื่องป่าอะไรเนี่ย
เฮียพอเปลี่ยนเป็น thunder แล้วมันฟ้าผ่าไม่เห็นนี่เฮีย
รีบมากับฉันเร็วรีบขึ้นมาสักตัวแล้วหนีไปเจอรี่
เอาไปคนละตัวเลยไอ้เหี้ย
เยอะเกินไอ้เหี้ย
ไอ้ที่เป็นคนเลือกม้าขาวเลยวะ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้น
มันสวยไง
แล้วมันลื่นทางมันลื่นนะฝนมันตกแรง เราค่อยๆขับช้าๆนะเพราะม้ามันเหนื่อยง่ายนะให้ตายเถอะ มาทางนี้มาทางนี้ จะไปไหนเนี่ย
ของโจรเนี่ย ปังปังปัง
แตกหนึ่งมา ไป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 อย่ารออย่ารอไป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 
ทิ้งให้มันอยู่กับศพม้า
ไปหรือเปล่า ม้าฉันเหมือนเจ็บขาเลยอ่ะ
เฮ้ยมันแก๊งมันมาแล้วไอ้เหี้ยตีนี่มาแตกอีก
โอ้
สงครามสงครามมา ไปที่โล่งๆนี่มองไม่เห็น
ไอ้พวกนั้นขี่เกวียนเนี่ยไอ้เกวียน
เอามันเอามันเอามันอยู่นู่นไปนู่นแล้ว ไอ้นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่นเพื่อนเรานั่นเพื่อนเรา
ยิงมันเองเฉย
นี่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 
แตกอีกหนึ่งตัว
อยู่นี่
ไปเลยอีกหนึ่งเลยอีกหนึ่งตัว เอ้ยเหี้ยตีตีกูโดนดิกูโดนจับเลยเหี้ย
อยู่ไอ้เหี้ยก็วิ่งไม่ได้แล้วมันเหนื่อยแล้วมัน
กูโดนกับม้าเลยไอ้เหี้ย
จับมัน
ไอ้คนทรยศมึงโดนซะ
เมืองละท่านโจรเต็มเมืองเลย
หนีหนีหนีบอกเลยหนีหนีหนี
โอ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
ไปไหนอ่ะ เออ อ๋อเรากลับมาที่วาเลนไทน์ยังปลอดภัยแล้วกันเหรอ ไอ้ประตูนี่ระวังอยู่ไกลมันนะ
มันไม่เห็นได้ไงวะไอ้
ออกห่างประตูนรก
หลบอยู่บนหลังคาเหี้ย
โอ้ ไอ้นั่นมันมาอะไรอ่ะ นี่มันสิ
โอ้ยเหี้ยกระสุนเพียบเลยสัตว์ อ้าว
เดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้นี่มันอยู่ฝั่งไหนเนี่ย ไอ้นี่มันจากไหนเนี่ย
ไม่รู้มันอยู่ๆมันมาบอกว่าโอ้โหโจรเต็มเมืองเลยนะท่าน
เป็นภาพลวงตาหรืออะไร ผีเหรอ
รีบเคลียร์โจรพวกนี้หมดซะ
อะไรนะ มันอาจจะเป็นภาพลวงตา
ตอนนี้เขาอยู่ในเมืองอ่ะเหรอ
ใช่ในเมืองในเมือง ไปเลยไปเลย
เอื้อ
เอาแล้ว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  ไอ้ที่นี่มาเอากูเฉยเลย แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
ฉันได้ยินเสียงปืนเกิดป่าอะไรขึ้น เฮ้ยแล้วมันไอ้แกไอ้แกไอ้แก ไอ้เจ้ามึงเองซวย เอามันเอามันเอามัน เราจะไม่ปล่อยมันรอดไปได้ฆ่ามัน
เฮ้ยใครยิงกูวะ
มันมี บางอย่างเกิดขึ้น ไอ้พ่อมดนั่น
หรือเปล่าท่าน
ดูสิใครตายไปกี่คนแล้วโอ้โหศพ
คนนี้ใช่พวกเราหรือเปล่าท่าน
สงสัย
เรื่องมันไม่วางใจกันเลย คนไหนล่ะพวกเราคนไหนไอ้หมอนี่ใคร ไหนลองวางดูสิ เดี๋ยวฉันดูให้ ไอ้พวกนี้ไอ้นี่หัวเขาหายไปแล้วไอ้บ้าเอ้ยไปไล่แก อ้าวแกยิงเขาเหรอ
เขาก็ยิงข้าเหมือนกัน
อ้าว
ใช่พวกเราหรือเปล่าท่าน
ใช่ใช่ใช่ นี่มันสกอตไม่ใช่หรือไง
ข้าขอโทษท่าน
เฮ้ยข้างล่างมีอะไรล่ะ
ตายมา
เฮ้ย สตีเฟนมัน ฉันก็ไม่รู้นะฉันก็มาพบเฮ้ยมาเลยนะ
โจรป่าบุ่มเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
แจ็คกี้
ร้านค้าน่าจะเปิดแล้ว ยังกินกันต่อนะเฮีย
แจ็คกี้ล่วงไปแล้ว
เอาละ
เฮ้ยเฮียยิงกู
เนี่ยเห็นหรือยัง
สกอ
เอาหมัดตบหน้าฉัน ตบเลย เห็นหมวกไหม นั่นแหละเก็บมาก
อันจะทำอะไรข้า
สกอต
เฮ้ยทำอะไรอ่ะแก
เขาจะเอาปืนมายิงข้าล่ะข้าไหวตัวทัน
ต้องระวังนะหัวแกจะแตกโดยไม่รู้ตัวเฮ้ยไปแล้วเนี่ย ไอ้เวรเลยมาทำบ้าอะไร
ใครแยกตัวไอ้เหี้ยจอร์ดแยกตัว จอร์ดแยก ใครแยกก็อยู่นี่มึงเตรียมตัวเลยสัตว์
นี่นะ
ไอ้แจ็คไปไหนวะกูยิงไอ้แจ็คล่วงไปเนี่ย
ทุกคนเราต้องก่อกลุ่มไว้ถ้าเราอยู่กันไม่แตกกลุ่มแล้วก็เราจะชิบหายกันหมดเลยนะ
ไอ้แจ็คหายไอ้แจ็คหาย
อะไรท่านแจ็ค
พาถึงพื้นมันอ่ะ
อโปอยู่บนหลังคาทำไมอยู่ไอ้เจอรี่
เจอรี่อยู่ราคา
เป็นเจอรี่อยู่ฝั่งมันแล้ว
เจอรี่จริง
โอ้ย เอ็นทำอะไรกันไอ้พวกเวรไอ้พวกชั่ว
อย่าฆ่ามัน
นี่นะ
ตายไหม เฮียโบตาย เฮ้ย โอ้ย นี่ เฮ้ยสกอต <laughs> แกก็จะรอดนะสกอต
เฮ้ยเฮ้ยฉันถืออะไรอยู่มีทั่วเลยเจอรี่ฆ่ามัน
โอ้ยอย่าลืม
ใครตายวะชุบมันดิ ไม่ใครตายบ้างก็ไม่รู้เลย
เดี๋ยวเก็บให้หมด <laughs> ตายให้หมด ไอ้ดีคน <laughs> ฆ่าหมด
ไล่ชุบทีละคนเลยเนี่ย
เกลี้ยง
เฮ้ยอะไรเนี่ย